สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาพบกันกับข่าวเด่นประเด็นน่าติดตาม รอบรั้วชาวม่วงขาว โรงเรียนขุนยวมกันนะคะ โดยมีหนูเด็กหญิงคุณชยาหัวเมือง
และเด็กหญิงณัฐยาเพชรบุญเรือง
เป็นผู้นำเสนอข่าวในวันนี้ค่ะ หัวข้อข่าวน่าสนใจในวันนี้มีอยู่ 4 เรื่องด้วยกันนะคะ โดยเรื่องแรก การเตรียมพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 รายละเอียดข่าวมีดังนี้ค่ะ วันจันทร์ที่ 13 พฤษภาคม 2567 โรงเรียนขุนยวมได้รับความอนุเคราะห์จากเทศบาลตำบลขุนยวม เข้ามาฉีดพ่นหมอกควันกำจัดลูกน้ำยุงลาย ภายในบริเวณทุกจุด ทั้งห้องเรียน ห้องน้ำ และแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อเตรียมพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน พวกเราทางโรงเรียนขุนยวมขอขอบพระคุณ ท่านนายกจำลองจิโนเปง นายกเทศมนตรีตำบลขุนยวม และเจ้าหน้าที่เป็นอย่างสูงค่ะ เรื่องต่อมา
วันอังคารที่ 14 พฤษภาคม 2567 โรงเรียนขุนยวม นำโดยท่านผู้อำนวยการ นิกรสุขใจ พร้อมรองผู้อำนวยการคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมประชุมรับฟัง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 สัญจรพบเพื่อนครูในอำเภอขุนยวม เพื่อเตรียมความพร้อม ก่อนเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 จัดโดยสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครูอำเภอขุนยวม ณ ห้องประชุมชานกาเล โรงเรียนขุนยวมวิทยาค่ะ
เรื่องต่อมาคือการประชุมผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนขุนยวมภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 รายละเอียดข่าวมีดังนี้ค่ะ วันพุธที่ 15 พฤษภาคม 2567 โรงเรียนขุนยวม นำโดยผู้อำนวยการนิกรสุขใจ รองพสุดาพสุพันเลิศ พร้อมทั้งคณะครูและบุคลากรทางศึกษา พร้อมทั้งคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดกิจกรรมประชุมผู้ปกครองนักเรียนก่อนเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 เพื่อชี้แจงนโยบายและแนวทางการศึกษาของโรงเรียน ขอขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความสำคัญเสียสละเวลามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
และเรื่องสุดท้ายคือเรื่องการเปิดภาคเรียนวันแรกของปีการศึกษา 2567 โดยมีรายละเอียดข่าวดังนี้ค่ะ วันพฤหัสที่ 16 พฤษภาคม 2567 เป็นวันเปิดภาคเรียนวันแรกของปีการศึกษา 2567 โรงเรียนขุนยวม นำโดยท่านผู้อำนวยการนิกรสุขใจ รองพสุดา พสุพันเลิศ พร้อมทั้งคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ยืนรอต้อนรับนักเรียนบริเวณประตูหน้าทางเข้าโรงเรียน พบปะพูดคุย แนะนำบุคลากรต่างๆ บริเวณหน้าอาคารเรียน และมีคุณตำรวจจราจรมาอำนวยความสะดวกในการข้ามถนนของเด็กๆ พวกเราทางโรงเรียน
ขอบคุณที่ติดตามการรายงานและรับชมข่าวเด่นประเด็นน่าติดตามรอบรั้วชาวม่วงขาว โรงเรียนขุนยวมกันนะคะ และสามารถให้กำลังใจพวกเราได้ด้วยการ
กดแชร์
กดติดตาม
และกดกระดิ่ง
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร สาระ ประเด็น จากพวกเราโรงเรียนขุนยวมค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ